สวัสดีครับ วันนี้พามาชมนะครับ Kawasaki W800 นะครับ ตัวนี้เป็นตัว SE นะครับ Special Edition นะครับ เป็นสีพิเศษนะครับ สภาพโดยรวมต้องบอกว่ารถสวยมากนะครับ ไมล์น้อยยางยังหนามๆอยู่เลยนะครับ เป็นลายฟันเลื่อยนะครับ Special Edition เนี่ยคือเป็นสีพิเศษเป็นสีขาวดำนะครับ ปี 17.18 รถเจ้าของเดียวนะครับ ต้องบอกว่าวิ่งน้อยและไร้ริ้วรอย ไม่มีชนไม่มีล้มสภาพป้ายแดงได้เลยนะครับเนี่ยโลโก้ต่างๆ เอกลักษณ์ของ side valve หรือว่าวาล์วกั้นกระทุ้งเนี่ยครับก็จะเห็นเด่นชัดเลยใน W800 แล้วก็เป็นรถ air cool หรือว่าเป็นรถระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับไม่มีหม้อน้ำนะครับ ก็เป็นหนึ่งรุ่นนะครับ ต้องบอกเลยว่างานประกอบ เนียบมากๆ งานสี material ต่างๆที่ให้มานะครับ ค่อนข้างมีคุณภาพนะครับ ก็จะดูถึงความเรียบร้อยความพรีเมียมครับสวยลงตัวเลยจากโรงงานเลย ยิ่งเป็นสีพิเศษแล้วด้วยเนี่ย เวลามองเข้าไปมันก็จะดูดุดันอยู่แล้วแทบไม่ต้องแต่งไม่ต้องอะไรเลยครับ ภาพรวมก็จะดูมีทรงสวยงามอยู่แล้วนะครับ book service คู่มือกุญแจสำรองครบเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ นะครับ โดยรวมนี่คือสวยแล้วนะครับขับเดิมๆก็หล่อแล้วนะครับเดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องดูนะครับ วิ่งเพียง 4,286 กิโลนะครับไมล์แท้นะครับเจ้าของเดียว ครับรอบเด้งๆเร่งติดมือเลยครับสำหรับคันนี้นะครับท่านใดสนใจนะครับก็ทักสอบถามกันได้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจนะครับแล้วมาฝากกันครับขอบคุณครับ